ฝรั่งอ่ะไม่ชอบให้ผู้หญิงมี Love and Life by Pimkwan วันนี้นะคะ เรื่องที่จะพูดคุยในวันนี้เป็นเรื่องที่ 18 บวก เป็นเรื่องของลับๆของเมียฝรั่งที่เขาคุยกันวันนี้ คือหลายๆคนคงอยากรู้พิมพ์ก็เลย เอามาเล่าให้ฟังในบางส่วนที่เล่าให้ฟังได้นะคะว่าฝรั่งชอบอะไรบ้าง หลายๆยังไม่รู้หรือว่าไม่กล้าที่จะถามนะคะว่า เอ้ยฝรั่งเนี่ยเขาชอบจริงไหมกับผู้หญิงที่มีขนนะคะ เรื่องขนเนี่ยเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะ เอาจริงๆเลยความชอบส่วนตัว แต่ที่พิมพ์จะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นข้อมูลจากสามีพิมพ์แล้วก็เพื่อนของพิมพ์รวมถึงหลายๆคนที่เข้ามาคุยแล้วก็เข้ามาถามนะคะ พิมพ์ก็เห็นว่าเขาก็มีความคิดที่ตรงกัน แล้วเขาก็ เจอเรื่องที่ตรงกันก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับเรื่องการมีขนค่ะ แน่นอนสำหรับคำถามที่บอกว่าฝรั่งชอบให้คุณมีขนไหมฝรั่งชอบให้แฟนชอบให้เมียมีขนไหมนะคะคำว่าขนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นขนแขนขนขานะคะ จริงๆฝรั่งเขาก็ไม่ได้ชอบนะคะแต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจนะคะ รวมถึงขนหมออ้อยด้วยจำเป็นต้องโกนจำเป็นต้องแว็กจำเป็นต้องตัดไหมนะคะ หลายๆคนตรงเนี้ยสามีเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสนะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโอเพนแล้วก็เปิดใจ ที่คุยกันเรื่องเซ็กส์มากกว่าคนไทยเยอะเลยนะคะ หลายๆคนสามีเขาไม่ชอบเอาจริงๆอ่ะไม่ชอบให้มีอะไรเงี้ยเขาก็ไปโกนไปแว็กซ์ไปกำจัดออกนะคะโดยส่วนตัวมันก็เป็นเรื่องที่เรื่องส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่เรื่องเซ็กส์เรื่องบนเตียงเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่หลายๆคนก็อาจจะอยากจะรู้นะคะ อันนี้พิมพ์บอกแล้วนะว่าคือมันขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ส่วนมากเขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็อย่างพิมพ์นะก็ไปโกนขาโกนแล้วมันก็ยาวขึ้นมาอีกอะแต่สามีพิมพ์ก็ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ จริงๆเลยอะเขาไม่ได้รักในแบบที่เป็นเราเนี่ยแหละ แต่ว่าบางคนนะคะรสนิยมบางคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนสามีเขาไม่ชอบเขาก็พูดออกมาบอกเอ้ยฉันไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยด้วยความที่ฝรั่งเขาเป็นคนตรงไงคะเขาชอบไม่ชอบอะไรเขาก็บอกคุณนะคะ ส่วนมากที่พิมพ์ได้ยินแล้วก็ส่วนมากที่เพื่อนๆมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือไม่ชอบแล้วก็ให้โกนนะคะ สำหรับเรื่องต่อไปค่ะ <laughs> เรื่องบนเตียงนี่18บวกมากเลยอะเรื่องบนเตียงสำหรับฝรั่งคำถามนี้เลย คำถามที่ว่าเดทแรกควรที่จะมีอะไรกันเลยไหมคำว่าเดทแรกเนี่ยพิมพ์อยากให้คุณพิจารณาจากสิ่งต่อไปนี้นะคะ คุณ ข้อ1คุณรู้จักเขานานพอไหม ข้อ2ช่วงระหว่างก่อนที่ จะเดทแรกเนี่ยหมายความว่าคุณต้องคุยกันมาก่อนใช่ไหมคะเขาปฏิบัติกับคุณสม่ำเสมอเขาโชว์สปิริตให้คุณรู้แล้วก็เชื่อใจเขาได้มากขนาดไหนนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เชื่อใจ ถ้ายังไม่ได้เชื่อใจเนี่ยพิมพ์แนะนำนะว่า อย่าพึ่งเขา ชัวร์แล้วแหละอะไรเงี้ยเขาคบกันมาเป็นเกือบปีแชทกันมาเกือบปี8เดือน9เดือนแล้วค่อยได้มาเจอกันข้อนี้คือเขามั่นใจเขา support เขาส่งเสียเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือมั่นใจวางแผนในอนาคตละข้อนี้มาเจอกันเดทแรกอันนี้พิมพ์ก็ไม่ได้ห้ามนะคะหรือหลายๆคนนะคะรวมถึงตัวพิมพ์ตัวเพื่อนพิมพ์นะคะในการออกเดทแรกเนี่ยเราก็บอกไปเลยว่าเอ้ยฉันไม่พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราบอกเขาว่าเขาไม่พร้อมเขาก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้บังคับอะไรนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันบางทีมันคลิกกันคุณจะห้ามใจตัวเองทันหรือเปล่านะคะข้อนี้พิมพ์ก็แนะนำนะคะให้ป้องกันตัวเองให้ดีแล้วกันเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์อย่างนี้ค่ะว่ามีน้องคนนึงเข้ามาปรึกษาก็คือด้วยความที่เดทแรกก็คือรักแล้วก็ชอบฝรั่งเนาะฝรั่งเขาก็หล่อเขาก็มีเสน่ห์แล้วก็อยู่ด้วยกันก็อดใจไม่ไหวแล้วทีเนี้ย เขาก็กลับประเทศไปพอเขากลับประเทศไปแล้วน้องผู้หญิงท้องแล้วก็ติดต่อเขาไปบอกว่าท้องแล้วเขาก็ไม่ยอมรับเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นลูกเขาแล้วเขาก็บล็อก ทุกช่องทางการติดต่อนะคะเงียบไปเลยนะคะน้องคนนี้ก็ อุ้มท้องแล้วก็ เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะพิมพ์ก็ นี่คือเป็นเรื่องที่ เราควรระวังนะคะข้อนี้คุณควรที่จะรู้แล้วก็ควรที่จะระวังเพราะเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นได้นะคะฝรั่งหรือคนไทยก็ตามนะคะความรับผิดชอบเนี่ยคนก็บอกว่าฝรั่งมีความรับผิดชอบมากกว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคุณเจอฝรั่งที่ไม่มีความรับผิดชอบเลยอย่างกรณีน้องเขาอ่ะ มันก็เป็นประสบการณ์นะคะอันนี้เอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะแล้วมีอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนถามแล้วก็อยากรู้นะคะคุยกับแฟนหรือว่าจีบกันอยู่กับหนุ่มต่างชาติหนุ่มฝรั่งนะคะแล้วแฟนผู้ชายชวนคุยเรื่องเซ็กส์มองยังไงนะคะพิมอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า แรกๆอ่ะ ถ้าเรายังไม่รู้จักกันดีพอแล้วเขาชวนคุณคุยเรื่องเซ็กส์อย่างวันแรกวันที่2ชวนคุยเรื่องเซ็กส์เนี่ยมันก็บ่งบอกได้นะว่าเขาต้องการอะไรอ่ะถูกไหมคะแต่ว่าคุณคบกันนานคบกันเป็น5-6 เดือนมีแผนจะเจอกันเริ่มคุยเรื่องอนาคตแล้วเขาเข้ามาคุยเรื่องเซ็กส์เนี่ยเรื่องเซ็กส์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ควรที่จะคุยกันควรที่จะตกลงกันอ่ะมันก็โอเคแล้วเพียงแต่ว่าระยะเวลาที่เขาคุยอ่ะถ้าอย่างอาทิตย์แรกหรือว่า2-3 วันแรกหรือว่าเดือนแรกอ่ะคือยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้รู้จักกันดียังไม่ได้ศึกษากันเลยอ่ะคุณก็พูดเรื่องนี้มาแล้วอันนี้พิมพ์ก็อยากจะให้เป็นข้อสังเกตนะคะว่าเขาต้องการอะไรนะคะแต่ถ้ามีการพูดคุยเรื่องอนาคตเรื่องทุกอย่างวางแผนอะไรอย่างเงี้ยมีแผนมาเจอกันใช้ชีวิตด้วยกันศึกษากันแล้วคุยเรื่องเซ็กส์อันนี้ก็ลองคุยได้นะคะเพราะการไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เสียหายนะคะข้อนี้เป็นการศึกษาทั้งเขาและเราบางทีเรื่องเซ็กส์เนี่ยรสนิยมก็ควรที่จะศึกษากันนะคะว่าคุณชอบแบบไหนชอบไม่ชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืมฝากติดตามแฟนเพจพิมพ์มาดามพิมพ์พิมพ์ขวัญภูแขวงด้วยนะคะ ในนั้นจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับสาวสายฝอเนาะ รวมถึงถ้ามีฝรั่งดีๆจริงใจอยากแต่งงานกับสาวไทย เราก็จะเอามาแนะนำให้รู้จักนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามใน YouTube Channel เป็นกำลังใจให้ Pimkwan ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Love and Light by Pimkwan ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ